หลงลับแลทุเรียน จี ไอ ของอุตรดิตถ์ ลูกแบบกำลังน่ารักเลยอะ ที่บอกว่าถ้ายังไม่สุกมันจะใสๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
นี่ดูร่องนี้นะครับ
พอ
ดูร่อง ดูร่อง
ร่องตรงนี้ร่องระหว่างหนามอย่างนี้
ร่องตรงนี้ ใช่ ร่องระหว่างหนามนะครับ มันจะแห้งลงไปครับ
มันยุบลงไปเกี่ยวไหมว่ามันเป็นสีน้ำตาลนิดๆอะค่ะ
ยุบลงไป ใช่ ก็จะขึ้นสีครับปลายหนามก็จะขึ้นสี
อ๋อ
ปิงก็จะโตขึ้น
โตคือมันปูดๆแบบนี้
ปูดแบบนี้นี่ก็ใกล้จะหลุด
อ่า เขาจะออกกลมจริงแหละร่องภูมันจะไม่ได้แบบชัดมากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ก้นเขาจะไม่เหมือนหมอนทองหมอนทองก้นมันแหลมอันนี้มันบุ๋มๆเข้าไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับ จะเป็นซุ้มยกขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยชัดเจน
อืม นี่อย่างนี้นูนๆขึ้นมาระหว่างข้อต่อนี่คือหลิน
เนี่ยครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความต่างชัดมากนะคะเพราะว่าลูกเขานี่คือเป็นแบบภูเป็นร่องๆเหลี่ยมๆเลยอ่ะ
เป็นกลีบมะเฟืองนะครับ
อ๋อเป็นมะเฟืองเลยใช่ค่ะเป็นเหมือนมะเฟืองอ่ะนี่คือหลินลับแลนะคะอีกหนึ่งทุเรียน
หลินลับแล
จี ไอ ของอุตรดิตถ์ชิมหลงลับแลก่อนหลงลูกกลมหลินลูกเหลี่ยม สีของเขานี่ก็จะเป็นสีเหลืองจะไม่ได้ออกแบบส้มๆเหลืองเข้มหรือว่าไม่ได้ขาวซีดนะคะ
ใช่ครับ
มันจะไม่ฉุนนะคะกลิ่นไม่ฉุนเลยเปลือกถามว่าไม่ได้หนาแต่ก็ไม่ได้บางมากเดี๋ยวเราจะชิมหลงลับแลนะคะ หืม หวานมากหวานแล้วก็เนื้อเป็นแบบเส้นๆมันนิดหน่อยนะคะแล้วกลิ่นแบบกลิ่นไม่ค่อยแรงนะคะใครที่ชอบทุเรียนแบบ เน้นไปทางหวานเนื้อแห้งนะคะ หลงลับแลนี่ใช่เลย เมื่อกี้ ให้ดูสีนะคะสีต่างกันเลยหลินสีเข้มกว่าเนาะ
เข้มครับ
ต้องสีแบบนี้ใช่ไหมคะ
รสชาติก็จะเข้มกว่า
รสชาติเข้มกว่าสีออกไปทางเหลืองส้มนะคะเนื้อเขาจะมีความโอ้ยแบนจัง
ทรงของเขาเป็นอย่างนี้
<laughs> นี่ค่ะหลินลับแลจากอุตรดิตถ์นะคะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ มันจัดทุกอย่างเลยนะหนูว่า หวานจัดแล้วก็มีมันด้วยหวานมากแล้วก็ออกมันมากด้วยนะคะเนื้อไม่ถึงกับเป็นเส้นๆเท่ากับหลงคือเนื้อมันมีความแบบ เนียนไปเลยอะ เนื้อหนึบด้วยค่ะและให้ดูเม็ดนะคะปะจิ๋วเดียวเองอะกลิ่นไม่แรงเหมือนกันค่ะคือใครชอบแบบว่าหวาน แห้งเนื้อเป็นเส้นต้องหลงลับแลแต่ถ้าใครชอบหวานจัดมันจัดและเนื้อมีความหนึบๆหน่อยต้องหลิน อันนี้นะคะให้ดูพี่บอกมาว่าตามธรรมชาติของหลินลับแลเนี่ยเขาอาจจะมีหนึ่งเม็ดซึ่งบางลูกก็ไม่มีนะคะแต่ถ้าบางลูกเจอจะเจอในภูที่ใหญ่
ใช่
ไม่แบนเพราะว่าเขาไว้สำหรับขยายพันธุ์
ถ้าใครเจอโชคดีมากเลยถ้ามีเม็ดอะนะ เพราะ
เอาไปเพาะทำพันธุ์ต่อ
บางลูกไม่มีเลยใช่ครับเขาจะทนทนแล้งทนอะไรมากเลยเม็ดของ
เลอ กลายเป็นว่าถ้าเราปลูกแบบใช้เม็ดเนี่ย
หลงหลินน่ะ
อาจจะมีโอกาสกลายนิดนึงแต่ว่าคือต้นก็จะทนทานเลยถ้าเอาเม็ดแบบนี้ไปปลูก
ใช่ ทนทานไม่เป็นโรคไม่เป็นแมลงเลยครับ
เหรอทุเรียนหลงลับแลกับหลินลับแลสวนของพี่ป๋องนี่นะคะที่โนย้ำว่าเป็นทุเรียน จี ไอ ก็คือ ไม่ได้ได้ จี ไอ ทุกสวนถูกไหมคะที่ทางเกษตรเขามาการันตีให้มีสักกี่สวนได้ที่ได้
ไม่ได้ครับ ประมาณยี่สิบกว่าสวนนะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากชิมทุเรียนของสวนพี่ป๋องเนี่ยจริงๆสามารถซื้อได้ที่เพจคำลับแลนะคะซึ่งเพจนี้เนี่ยเขาจะมีการรวมผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านที่เป็นผลผลิตตามฤดูกาลเนาะก็สามารถที่จะซื้อผ่านเพจคำลับแลได้เขาการันตีด้วยอย่างเช่นพวกแบบ หนอนเจาะหรือแกะแล้วเอ้ยมันไม่สุกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเคลมได้ราคาเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็สอบถามได้กับทางสวนเลยรวมถึงกิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ก็มีจำหน่ายถูกไหมคะ
ใช่ครับ มีครับมี
สั่งซื้อได้เลยนะคะมีหนึ่งปีครั้งเดียวเนาะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะกับทุเรียนพื้นบ้านตามฤดูกาลแบบนี้ค่ะ